โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC MOBILE อยู่กับผมเช่นเคยครับ Firstkitz เดี๋ยวนี้เราจะเอาทีมลิเวอร์พูลมาเล่นกัน โดยผมจะใช้เทคนิคเนาะในการ ต่อบอลขึ้นหน้าเนาะในการทำเกมรุกทำยังไง ให้เราสามารถขึ้นแชมเปี้ยนได้ หรือต่อยอดไปยังถึง แชมเปี้ยนที่มากกว่า ยี่สิบ ดาวได้ เทคนิคของผมก็คือการ ค่อยๆต่อบอลวนหาช่องแล้วค่อยจ่ายครับ เนาะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมไปดูในเกมดูครับ โอเคครับมาอยู่ที่เกมแรกครับ เกมแรกก็เจอ แมนยูเลยครับ นี่ฮะทีมของเราฮะชื่อภาษาเกาหลีครับ เกือบฟูลทีมลิเวอร์พูลเนาะ ของเราคือชุดดำเนาะ บุกจากทางขวาไปทางซ้ายเนาะฝั่งเขาจะเริ่มเคลียร์ก่อน นี่เขาก็เคลียร์ไปเรื่อยฮะ นี่ฮะเกมรับเราก็ พยายามกระจายนักเตะให้มัน กว้างๆเนาะ เออ เขาจะมีมุมจ่ายที่น้อยลง อย่างเงี้ยเขาจะเริ่มตัดเข้าในแล้วก็ตัดไปเลย นี่ฮะ พอมีพื้นที่ว่างแล้วก็จ่ายไปเรื่อยๆฮะ เมื่อกี้ผมรีบจ่ายไปหน่อย อ่ะเรียกเกมแล้วมันต่อฮะ นี่ฮะเขาพยายามทำเกมเนาะ ชึบนี่ฮะ นี่ฮะค่อยๆจ่ายครับ วางค่อยจ่าย นี่ฮะ พอไปไม่ได้ก็วนกลับมาจ่ายเหมือนเดิม ไปไม่ได้ก็วนครับเนี่ย พยายามวนจ่ายวนจ่ายครับ เนี่ย ชึบ แทงโอ้โหหลุดไปเนี่ย อ่ายังได้อยู่ฮะไปฮะ จังหวะนี้จะไปมุมอร่อยไม่ได้ครับโอ้โห จังหวะนี้เขาจะสวนเกมฮะ นี่ฮะโอ้โห มาดักตัวที่เขาจะจ่ายนะฮะ นี่ฮะค่อยๆต่อบอลไป นี่ฮะวนจ่ายกัดเข้าในครับ วนครับนี่ฮะจ่ายเลนเช้งหนึ่งทีแล้วก็ยิงครับลูกนี้ นี่ฮะพยายามวนครับ เนาะ ทำท่าเหมือนจะเราจะจ่ายอีกตัวหนึ่งเนาะแต่เราวนกลับมาจ่ายอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เขาจะเสียสมาธิเนาะกองหลังมันจะแบบเออเออนิดนึง อันนี้เขาก็ นี่ครับตัดบอลได้ไป ไปต่อฮะลูกนี้ นี่ฮะ เลื้อยไปครับ นี่ฮะเห็นปะ วนจ่ายกลับมาครับ ชึบวนวนสองรอบจ่ายตัดเข้าในฮะ ลูกนี้ชิปอือโอ้โหเกือบเข้าฮะ ลูกนี้ก็เป็นลูกสูตรฮะชึบ ฟึบตัดเข้ามาแล้วก็ยิง นี่ฮะ ลูกสูตรครับเตะมุม ใช้ประจำเลย นี่จบเวลาครึ่งแรกครับ ดูครึ่งที่สองฮะ ฝั่งเราก็บุกเหมือนเดิมฮะ บุกจาก ทางขวาไปทางซ้าย ชึบฮะ ก็ค่อยต่อบอล ชึบ นี่ฮะ ถ้าลงจริงก็จ่าย โอ้โห นี่คือแบบ จ่ายพลาดมากเลย ไม่คิดว่ามันจะพลาดด้วยเนาะ จ่ายเมื่อกี้ คราวนี้เขาก็ค่อยๆต่อบอลขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เราก็ดักได้อะ พยายาม ทำให้นักเตะมันกระจายกระจายนะฮะ นี่ฮะ จ่ายพลาดมาละ นี่ฮะ วนนะ วนจ่ายยัดเข้าไป นี่ฮะ วนครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องกดวิ่งนะฮะ ใช้แค่อนาล็อกอย่างเดียวเลย เนี่ย วนกลับมา เนี่ย วนเห็นปะ มัน มัน มันจะง่ายขึ้น นี่ก็ โอ้โห เต็มข้อเลยฮะ เมื่อกี้ผมจะปัดแหละ แต่ว่ามันไปโดน คล้ายๆกับติ๊กถูกเนาะ มันเลยเป็น power shot ถ้าเข้าก็น่าจะดีอยู่นะ แต่ประเด็นคือแบบ โอ้โห เต็มคานเลยเมื่อกี้ นี่ฮะ เกมรับเราก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องเข้าพรวดครับ ค่อยๆดัก ยังไงเขาก็ต้องยัดเข้าในอยู่แล้ว เพราะว่าดิอาโลเนี่ยมันเท้าซ้ายเนาะ ยังไงเขาต้องยัดเข้าใน นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะปั่นเรียบร้อยฮะ ตัดไปเลยฮะ ตรงนี้ก็วนครับ รอเพื่อนเติมฮะ นี่ฮะ โอ้โห จะเปิดให้ฮะ แต่ติด มาหาจังหวะสวนเข้ามา ชึบ นี่แล้วก็นี่เข้าไปเลยฮะ โอ้โห โยคิริสแข็งมากเลยเมื่อกี้ โรเบอร์สันกระแทกไม่เข้าเลย อ่ะ จังหวะนี้ฮะ เปิดมุมมาครับ อื้อหือ เกือบโดนครับ ดักได้ครับ นี่ จะสวนได้หรือเปล่า วิ่งมาครับ ฟืบไปไม่ได้ก็จ่ายกลับหลัง จ่ายขึ้นหน้าไปไม่ได้ก็จ่ายขึ้นมาก่อนครับ นี่ฮะ โอเคฮะ เกมแรกผ่านไป เดี๋ยวมาดูเกมอีกเกมนึงครับ จะเป็นยังไง เกมต่อไปมันแน่นอนฮะ โอเคครับ มาดูเกมที่สองครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะสูสีนะฮะ นี่ฮะ เข้ามา สี่สองสี่ เรามาแผนเดิมครับ สี่สามหนึ่งสอง ฝั่งเราก็ปลุกเหมือนเดิมครับ จากทาง ขวาไปทางซ้ายเนาะ ตอนนี้เขาเริ่มเคลียร์บอลละ นี่ฮะเกมรับเราเหมือนเดิมนะเกมรับเราเหมือนเดิม ก็คือทำ ทำตัวให้มันแบบกว้างๆเข้าไว้ เนาะ ช่วงนี้เขาอยากเข้าในครับตัดไปเลยฮะลูกนี้ แล้วก็สวนไป ชึบไปไม่ได้ก็วนรอเพื่อนครับ นี่ ไปต่อไม่ได้ก็วนเนี่ย ค่อยค่อยๆวนนะ เนี่ย ค่อยๆเล่นค่อยๆต่อบอล เนี่ยวนไปเรื่อย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมีช่องให้เองฮะ เนี่ยวนยัด เลนเชงก็ปั่นเนี่ย นี่ตัดแต่ตอนนี้ก็ดักได้เนาะ เส้นบอลค่อนข้างที่จะทันกันเกมนี้ เนี่ยตัดมาลูกนี้นี่ ดักได้ เอาละฮะขึ้นเต็มขึ้นเกมต่อครับตอนนี้ เนี่ยค่อยๆต่อบอลครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไร เนี่ยวนไป เราวนจนเขาแบบ เขาดักได้แล้วอะเดี๋ยวจะมีช็อตหนึ่งนะฮะ ชึบเนี่ย เนี่ยดักได้นะฮะ ตรงนี้เขาพยายามใช้ skill เนาะ เนี่ยเราพยายามบีบ พยายามใช้พวกกองกลางช่วยบีบนะ ถ้าเอาหลังไปไปบีบโดยตรงเนี่ยมันจะหลุดง่ายอะ นี่ ลูกนี้ก็นี่ฮะ วิ่งเข้าไปเลยฮะ ส่วนนี้ก็ค่อยๆต่อบอลขึ้นไป เกมนี้ค่อนข้างที่จะสนุกอยู่นะ ผัดกันบุกนะ นี่ฮะเขาบุกมาละ เพย์สุดท้ายละลูกนี้ นี่ฮะโอ้โห ปิดมุมยิงครับ <laughs> เขาเลยเสี่ยงยิงไปเลย เมื่อกี้ลาฟินยามันเท้าซ้ายเนาะเราก็พยายามปิดทางซ้ายเข้าไปฮะ นี่ฮะ ค่อยต่อบอลเหมือนเดิมครับ ชึบนี่ฮะ ไปไม่ได้ก็ วนครับนี่ฮะ วนครับวนจ่าย วนจ่ายครับนี่ฮะ วนจ่าย ตัวนี้มันไม่มีเลนเชงเนาะ ปกติผมจะเลนเชงเข้าไปเมื่อกี้ นี่ครับ โอ้โหลูกนี้ ลูกนี้คือแบบออกนิดเดียวมันก็คือออกเลยเนี่ยถ้าถ้าเป็นเกมเนี่ย นี่ฮะ ตอนนี้เขาก็บุกมั่งครับ เขาก็จะขึ้นเกมเหมือนเดิมเนาะ เขาก็จะพยายาม จ่ายออกข้างแล้วก็เข้าใน เอาแล้วก็ สวนได้ครับพวกนี้ นี่ เกมรับของเขาค่อนข้างแน่นนะ แล้วก็วนจ่ายเหมือนเดิมครับ วนจ่ายยังไงก็จ่ายได้ครับ แน่นแค่ไหนก็ไปได้ฮะ นี่ ลูกนี้ก็โอ้โห เสียดายมากเลย รีบยิงไปหน่อย ตรงนี้ก็วนนะโอ้โหจะปั่นเมื่อกี้ไม่ได้ กาโปวนอีก วนไปเลย วนอีก ไม่ได้ฮะ ลูกนี้เขาจะสวนกลับละ เอาละ เนี่ย ทำตัวให้มันกว้างๆเอาไว้ครับ เนี่ยจ่ายจ่ายเสียละ แล้วก็ไปแล้วสวนเลย ค่อยๆสวนเนาะ ให้เพื่อนเติมก่อน นี่ฮะ วนจ่าย จ่าย วน แล้วก็จ่ายครับนี่ฮะ วนแล้วก็ จ่ายทีหลังครับนี่ฮะ แน่นแค่ไหนก็ไปได้ครับ หลังแน่นแค่ไหนก็เราก็ไปให้ได้ นี่ฮะ หลุดแล้วฮะ ลูกนี้ก็ เหมือนเดิมฮะ เปิดโมงครับ เดี๋ยวจะมาสอนมันหลังนะตรงนี้ นี่ฮะ คิดไม่ออกก็เปิดโมงไว้ก่อนครับ นี่เปิดเข้ามา เข้าหัวแน่นอนฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยเลยฮะ โดนนาทีที่ แปดสิบเก้า ด้วย ซึ่งเขาแทบจะไม่มีเวลาที่เราจะสวนเลยเนาะ นี่ฮะ จบไปเลยฮะ เกมนี้ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เนาะ หวังว่าทุกคน จะสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะฮะ เพื่อขึ้นแรงสูงๆเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ